แม่สงค่ะแม่สงตอนเจ้าวันใหม่ค่ะเมื่อได้เป็นวันที่1เดือน,นธนันวาคมปี2521ค่ะเนาะค่ะในตอนในที่อ่อนปีๆน้องๆเฮาค่ะมาโดยเงาลายที่ในเมืองคมตมอีกนึงในค่ะนะในกอย,อยู่ดีอยู่แอนว่าไหว้ซึกยึดอํานาจเข้าตั้ง3เหลือนในค่นะเฮ็ดให้มีกวนปายเพในแสนปายว่าจาังไหนค่ะ ฝ่ายจอยเทียมก้นปลายเพจจะจึงลุมฝ้า UNHCR ลาดว่าย่อนปางตึกแหล,ลองสู้ยุงโอนเก้าในแก่กลางรับสึกมานตั้งจุมยิบกองการเจ้าเคอในเมืองนันสีเฮให้มีก้นปลายเพศปางตึกถึง1 2 0 0 0 0นหมื่นปลายเนี่วในพผืนเลิอกรายงาน UNHCR นั่นลาดไว้ว่าแต่เจมเมอร์สึตมานยืดอำนาจจึงเมืองม้งมาย่อนปางตึกซึกในเมืองแหล ย้อนเงาลลยหวานเมืองสีก้นปลายเพในเมืองคมตุม๋มไหลเป็ดเฮินเป็ดเยปลายเพในมีกว่าดถึงแสนปลายยาวว่าจังไหนเมื่อป่อนมาอ่าหึงสังในก้อยย้อนจมเก็ดแขก้นเมืองตั้งของเีซึกมานมีลองปึดยื้อกันตีเลนล้นใต้ย่างแหลงเจงนันแลเฮ็ดไทยก้นปลายเพมีถึงสา0เหมือนเจ็ดเหงกอว่าจังไหน ตั้งเมืองใต้ปอดของกอซุม้มยิบกองการเจ้าเคอหนังกันปื้อยื้อกันแลก้นในปืนตีไรปลายเพยปังตึกหน้าโผเฮงเหงมือนกันไหนะคะ่ะอ,อ๋อยูเอ็นลาดว่าก้นปลายเพเม,มืองยางจ้อมแหลนดินยางไทยมีก้นปลายเพย8 5 0 0 0หหเฮงเกาปากเนีค่ะเมืองใต้ปอดของมี15,000หหเฮงเมืองขางมี20,000ปลายแลเมืองช่าง20,000ปลายเนะคะีค่ะ เงาลายตั้งเมืองช่างเมืองขางเมืองยางใตย้ย่างแหลงเจอในก่อขอเสียซึกมานตั้งจะมีกองกางในปืนตียังตึมมีลองแข่งแข่งการซึกกันไว้อยู่แล้วก้นปายเพ่จังเตตอ้์นำเลอเซนในยูในอ่อกก้นปายเพ่เมืองโฮมตุม๋มอันเตืน้นนำาขึ้นมาไหวซื้อยืดอำนาจในย่ามเหลียวกำปานนำและอยู่ซอนเศร้าในเถินในเคในหยในร้อยไวแหล่ องตีอยู่เศร้าอ่ากุมทนตั้งกินตั้งยําอ่าเป้งป้อแลมีลองหย่าผืดยายยาตาดด้วยถึงป้ายอยู่ลิคมตังน้ากินน้าใจก่ออ่าเป้งป้อไหนคะหนังื้อก้นปายเพศเจ้าไนแต่ไรับตั้งจอยแถมนั่นก็อยู่แอนแลยย้อนขว้างตภูมิปูนพ่นเขาไว้อยู่ว่าจังไหนอ้อค่ะในก็เป็นเงาลลยคาะเนาะเกี่ยวกับเลยลองก้นปลายเพศในคณะนะวายเสซื้อยืดอนาจึงเมืองมาว่าจังหนังในะ่ะออ ลูกดีในเสกกำน่ายฮอคาเดอออนพี่นอคากวาดด้วยเงาไล่ตีในเมืองห่มตุ่มเทียงค่ะเนะเาะออกคาในก็อยู่ดีอาเซียนคณะนะคาดขวางลองยูแอนห้ามขายเครื่องกองกลางปันตับซึกมานเลยค่ะวะเกาเมืองในอาเซียนค่ะออกตุ้ย้อนให้อยู่แอนเนี่ยเอาไม,ม้มีห้ามขายเครื่องกองกลางปันตับซึกมานนั่นออกแป๊ดเลยค่ะ เมื่อวันที่28เดือนธทนที่มาปี 2, สอง1ห่งเศร้า 8, เอดเหอหกลองสคมคาปีได้สอยหนึ่งป่าิพานี้นั่นอยู่ดีสื่อข่าวเป็นนาน,นิวส์อังอิงคอกวา้างโพเขาจุ้มจ่าจึงลุมฝ่าอยู่แอนเสียวและออกในไว้ว่าในจุ่มอาเสียนเกาเมืองอําป้าเมืองมานมีลองส่งลิกตู้ย้อนให้จุ่มจ่าจึงลุมฝ่าเอาไม้มีหามกล้าขายเคืงยิบกองกลางปันตับซึกมานนั่นออกแปด๊ดเนะะี่ยค่ะ อยู่ดีโดเตด้นเมืองเรียกว่าอยู่ดีอยู่ยดีตั้งโตเตนะค่ะเนาะโตเดนเมืองลิกแดนสไตล์นเนาะยูแอนลาว่าเกาเมืองในอาเซียนไล่ส่งลิกจู้ถึงเมืองเจออันปันแห้งยูให้ออกไมายมีห้ามขายเครื่องยิบกองกลางปันดับซึกมันนันว่า ดุย้อนให้ถอนออกแปดไม,ม้มีหามมีลองจัดหาสื่อขายเครื่องยิบกองกลางตั้งหมดโดยลายตั้งกดแหละไายตั้งสื่อปันซึกมานนั่นว่าจักหนักไนผู้มีบนพรเมืองหนึ่งค่ะเนาะอันปันแห้งให้อยู่แอนออกไม,ม้มีหามขายเครื่องยิบกองกลางปันดับซึกมานลาดิสืกอขาวา่า ລົງອາຊຽນເກົ່າເມືອງຕູ້ຍອນໃຫ້ມີລົງແກ່ໄຂໝາຍມີອັນໃນຢູ່ມຽມວ່າອາຊຽນທີ່ເປັນຜູ້ນໍາຕັດແກ້ລິດັນານມືອງນເມືອງຄົມຕຸມກາວ່າຈັຫນັງไหน เกี่ยวกับในรองในเสียอยู่ดีโตแด้งครงการฝ่ายนอกเมืองเมืองอินโดนีเซียอันคัดใจเข้ามาเกนลิดปัญหาการเมืองเมืองคมตุงปอกกำในาดว่าวาอําไปเลยข้าพูสั่งจอมลองอันอาเซียนเก่าเมืองส่งหลีกยืนจู้ถึงเมืองอันปันแห้งอยู่แอนนั่นในเยา่าจุ้มจาจึงลุมฝ้ายยูแอนเตอ่านลงลายมือเป็นตั้งการหามกูเมืองเมืองขายเครื่องยิบกองกลางปันซึกมาน เจมมือในวันที่18เดลินโทนหาปีสองเ็งเศ้าเอสปอนมานันเสตาก้้ยเลยถูกค่ายวันมันแปดรวยอ่ำโหวาเตีเป็นเมอไหล,าย,ย,าลย่ามไหลอาเซียนซัมมีลองส่งลิกดุกย้อนจึงหนังในแทงแลเปลี่ยนตีจุ้มสุนเลยสุนเป็นเขาปากตาไปด้วยจอมไหวย้อนซึกมานมีลองเปืดยื้อคายแหมไต่ก้นมือ่ออ่ำย้อมแปดปากปลายยาวว่าจังไหนคะ่ะ โอเคค่ะพี่พี่น้องๆเฮาค่ะอันนี้ก็เป็นเงาลายเกี่ยวกับเลยลองตีในเมืองคมตุ้มในคณะ,ะพี่น้องค่ะเลยรับถอมยอก็เป็นไว้จะหื้อพ่องค่ะเนาะในเมืองคมตุ้มก็โกวันโกวันก็เพราะว่าเฮาค่ะมาด้วยในมันไปเย็นค่ะเนาะยังตึงมีลองสุงออนอยู่ในคนะสุงออนอยู่เฮ ยังก็เงาไล่เตะสึกเป็นซึงหือมาเทียงไหนนั่นก็เฮาขาสึกไปต้วยเทียงคันดอะว่ามาตุ้ยในเนเมื่อก่อนนานในเ้าคขากรเลยหันข่าวเงาเนาะเกี่ยวกับเลยลองอันเป็นจุ้ม NG o นจีอขนาดจุ้มเหตุการณ์ส่วนเลสุนเป็นก้นงไหนเปิรนลกรเลยเดียมลิกขนาดเเลวาตุย้อนถึงอย่าให้อย่าให้ต่างวานต่างเมืองเนี่ยขายเครื่องยิบกองกลางพันเมืองคมตุม้มในนั้นขนาดเนาะก้อยกาว่าอาสม,มีข่าวจ้าไหนอออกมาค่ะนะ อาเซียนค่ะเนาะเกาเมืองในเกาเมืองในเป็นเมืองสังหลายไเนี่ยอันนี้เด็ก่ออํำเตมไวบป้านั่นขนาดนะอาเซียนคัดขวางรองอยูอห้ามขายเครื่องกองกลางปันดับซึกมานเนคะ่ะเลื่อนสุดเหียข่าว,าวอันน้เดเป็นซึ่งหือมาเทียงจองคอเตห้ามอลไอยู่หือลองขายเครื่องยึบกองกลางปันเมืองคมตุ้มในเนี่ยก็เขาขาดสึกไปด้วยกว่าเทียงค่ะเนาะวางเงาลายมันเด็เป็นซึ่งหือมีซึ่งหือมาเทียงอันบ้านนั่นเลคะเนาะ อ๋อค่ะยนโซมพี่น้องค่ะกูก็ที่รับทอมพันแอนันแห้งค่ะออกใหม่ส่งตอนเจ้าถึงกูก็กูก้นค่ะนะพี่น้องเฮาค่ะหลายๆีหลายๆตั้งก็ลูกเจ้าตื่นเจ้ากันได้แต่นะคะเนาะน่งหื้อเตโฮเงาลายคือตันกูมือวันนั้นค่ะเนาะก็เตไว้ Subscribe ใส่กาค่ะเพราะว่ามีลองหลากหลายสังสิซึ่งหือมานึงก็ที่เอามาเปิ้นผาวลั่นในปันพี่ๆน้องๆเฮาค่ะให้ไรับโฮคอมเมนต์คดๆตันๆอยู่ว่าจังหนังไหนนค่ะออ ค่ะย้อนให้พี่นออ้องค่ะอยู่รีกินหวานค้นใหญ่ไม่สูงแลมักมีเงินคำกันกูก็กู้กวนเสกคำค่ะเนาอคารไม่สูงกูก็ค่ะ